นิยายรักเรื่อง เมียบำเรอสัญญาสวาท แต่งโดยต๊ะ Anutta ตอนที่ 1 ยีพลอยเกิดเรื่องใหญ่แล้ว เสียงห้าวแบบชายหนุ่มแต่ถูกบีบให้แหลมอย่างไม่ห่วงภาพลักษณ์ของชายหนุ่มหล่อในฝันของสาวๆ ของเจ๊แนทหรือ ณัฐกร ที่ผลักประตูร้านเสื้อผ้าของพลอยใสที่ทำท่าจะปรือหลับเพราะช่วงบ่ายของวัน วันทำงานซึ่งไม่มีลูกค้าและหนังสือนิยายในมือ ก็ยิ่งทำให้คนที่ยอมเปิดแอร์เพราะอากาศที่ร้อนจัดทำท่าจะเข้าสู่ห้วงนิทราถึงกับต้องตกใจกับเสียงร้องของรุ่นพี่สาวสาม อะไรอะไรโหเจ้จะร้องทำไมเนี่ยตกใจหมด พลอยใสบ่นอ้าปากหาวนิดๆก่อนจะกระพริบตาโตๆมองรุ่นพี่ที่ทำท่าจีบปากจีบคอ ไม่ร้องได้ยังไงล่ะยะ ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่กับชีวิตของฉันแล้ว หล่อนต้องช่วยฉันนะยะ หยิบพลอย พลอยใสทำหน้ายุ่ง แม้รุ่นพี่ของเธอคนนี้ จะเป็นนายทุนใหญ่ให้เธอได้กู้เงินมาเปิดร้านขายเสื้อผ้ารวมถึงการออกแบบสินค้าในร้าน ทว่าคำว่าหล่อนต้องช่วยฉัน มักตามมาด้วยความซวยที่ไม่น่าไว้ใจเสมอ มีอะไรละเจ้จะให้พลอยช่วยอะไร ถามเสียงอ่อย ก็แหม เรื่องที่จะให้หล่อนช่วยน่ะมันไม่ยากหรอกแค่ให้หล่อนแต่งตัวสวยๆไปนั่งกินข้าวกับฉันเท่านั้นแหละ สาวพลอยอ้าปากค้าง เหมือนมีอะไรพิกลจนเธอชักจะไม่ไว้ใจ แค่กินข้าวแน่นะ ถามให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนั้น แค่กินข้าวอย่างเดียวใช่ไหม แค่ถามให้แน่ใจแต่เจ้าตัวกลับตอบท่าทางอึกอัก ก็ ฉันจะให้แกไปกินข้าวกับพ่อกับแม่ แล้วก็ อาของฉัน เตรียมตัวด้วยล่ะ อะไรนะเจ้ จะให้พลอยไปกินข้าวกับประธาน CEO สาวน้อยปากอิ่มชมพูเรื่อทำหน้ายุ่ง เพราะรู้ว่ารุ่นพี่ณัฐกรของเธอไม่ใช่แค่คนมีเงินธรรมดาธรรมดา แต่เป็นถึงคนใหญ่คนโตไฮโซหรูหราในแบบที่คนอย่างพลอยใส ติดดินตอกต่อยไปเลย ก็แค่แต่งตัวน่ารักน่ารักใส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  เป็นคุณหนูน้อยๆที่น่ารักน่าถนอมก็พอ ณัฐกรตอบด้วยสีหน้าอันจริงจัง เจ้ อย่าบอกนะว่าจะให้พลอยไปเล่นละครตบตาใคร สาวน้อยหรี่ตาจับผิดรุ่นพี่ก็เลยต้องยอมเล่าความจริง เออ พ่อแม่ฉันน่ะเห็นว่าฉันไม่มีแฟนสักที ก็เลย จะจับคู่ให้ฉันกับ ลูกสาวเพื่อน อาพึกก็เอาแต่จับผิดฉัน บอกว่าถ้าไม่มีแฟนก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีแฟน ชายหนุ่มพูดไป มือไม้ก็กรีดกรายไปด้วย พลอยใสก็เลยทำหน้างงไม่ทันที่รุ่นพี่พูด พ่อฉันอยากให้ฉันรีบแต่งงาน เพราะกลัวว่าฉันจะมีแฟนเป็นผู้ชาย แกไม่รู้หรอก เจ๊อยากจะบ้าตายแค่ไหน นี่ขนาดเจ๊มาอยู่คอนโดคนเดียวแล้วนะ แม่ของเจ๊ยังตามมาตรวจแทบจะทุกอาทิตย์ ถ้าเรื่องที่เจ๊มีสามีแดงขึ้นมานะแก บ้านแตกแน่ๆ แม้ณัฐกรจะเล่าปัญหาชีวิตด้วยสำนวนอันตื่นเต้น ทว่าน้ำเสียงที่ขมขื่นของเขาก็ทำให้พลอยใสต้องถอนใจ เอาล่ะ ถ้างั้นเจ๊ก็ว่ามาเลยแล้วกัน จะให้พลอยไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ ยังไง ก็ว่ามา พลอยจะช่วยเป็นแฟนสาวแสนดีของเจ๊สักวัน ตกลงตามนั้นเมื่อถึงเวลานัด ก็ทำให้พลอยใสถึงกับงง เฮ้ย เจ๊ จำเวลาผิดหรือเปล่าเนี่ย พลอยใสถามแล้วยิ้มกว้าง ให้คนหน้าตื่นที่ใต้ตาคล้ำไม่ต่างจากหมีแพนด้า วันนี้หล่อนนัดเป็นแฟนฉัน ฉันก็ต้องมาจับหล่อนเตรียมตัวก่อน ฮะ นัดเจ้มา4 โมงเย็นไม่ใช่หรอ แล้วนี่จะรีบไปไหน ฉันจะมาจับหล่อนแปลงโฉมมาสิยะ เจนัท ขอนควับใส่รุ่นน้อง แค่กินข้าวเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่กินข้าวนะ หล่อนกำลังจะพบหน้าญาติผู้ใหญ่ของหล่อน หล่อนต้องเป๊ะ หล่อนต้องขุดเอาความงาม ความน่ารัก ความเป็นผู้ดี ให้พ่อแม่กับอาพฤกษ์เกิดความประทับใจแต่แรกเห็นเข้าใจไหม แล้วบัญชีร้านก็ยังไม่เสร็จ แล้วไหนจะต้องวางแบบชุด ที่ต้องออกแบบเอาไว้อีก พลอยใสตีหน้ายุ่ง โหย บัญชีร้านกับเงินทุนร้านอันไหนมันสำคัญกว่ายะ ถ้าหล่อนยังมัวโอ้เอ นับแต่เดือนนี้ไป ดอกเบี้ย20%ทันที งด หักต้นหักดอก เอาไหมล่ะ คำขู่ของเจนัทได้ผล พลอยใสจึงจำใจต้องคอตก รีบปิดร้านทันที พฤกษ์ หนุ่มเข้มในร่างสูงสูทสีเข้มไร้เนคไทกระดุมสองเม็ดบนของบนเสื้อเชิ้ตสีขาวถูกปลดลงแม้จะดูลำลองไปบ้างทว่าความคมเข้มสีหน้าอันเรียบเฉยแต่หล่อเหลา รัศมีอันโดดเด่น บางอย่างที่ทำให้ผู้ชายคนนี้สะดุดตาเป็นอย่างยิ่งเมื่อเห็นร่างบอบบางทว่าอิ่มไปด้วยสัดส่วนของวัยสาวหยุดยืนนิ่ง ตรงหน้าทางเข้าของโถงด้านใหญ่ ดวงตาคมกลับไม่อาจละจากร่างนั้นไปได้และเมื่อเห็นว่าด้านหลังของหญิงสาวผู้นั้นเป็นใครลมหายใจของเขาก็แทบหยุดนิ่ง ขณะที่พลอยใสเองก็รู้สึกได้ถึงชีพจรที่ปั่นป่วนหัวใจของเธอเต้นแรงผิดปกติเมื่อเธอได้สบตากับผู้ชายตรงหน้า อพฤกษ์ เจ้าตัวเรียก ก่อนจะก้มลงกระซิบ พร้อมนะยายพลอย ณัฐกรอุทาน เมื่อเห็นว่าคนที่หยุดนิ่งตรงโถงทางเดินของโรงแรมนั้นคือใครใบหน้าคม ก้มกระซิบข้างหูแฟนสาวก่อนจะโอบเอวพาเดินตรงไปโดยไม่รู้เลยว่าความใกล้ชิดที่เขาแสดงออกมันทำให้ใครบางคนกำมือแน่นเหมือนสะกดอารมณ์อิจฉาของตัวเอง อพฤกษ์เพิ่งมาเหรอครับ อย่างนั้นแนะ นัดแนะนำก่อนก็แล้วกัน นี่พลอยใสแฟนของนัทเองแล้วนี่ก็อพฤกษ์ อาของพี่เองจ้ะณัฐกรแนะนำคนทั้งสองให้รู้จักกัน พลอยอย่างนั้นเหรอ เสียงทุ้มต่ำกังวานของเขาช่วยปลุกโสตประสาทของพลอยใสให้กลับเป็นปกติเสียงเรียกชื่อของเขาเหมือนระฆังที่ปลุกเธอให้ตื่นจากภวังค์ ค่ะ ค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะพลอยใสตะกุกตะกักสองมือที่ไหว้ทำความเคารพชื้นไปด้วยเหงื่อที่ไม่ใช่มาจากความหวาดกลัว อาพฤกษ์อย่ามองแฟนของผมอย่างนี้สิครับเกิดแฟนของผมร้องไห้กลับบ้านขึ้นมาจะทำยังไงพลอยไม่ต้องกลัวนะจ๊ะอาพฤกษ์น่ะหน้าตาดุแต่ปกติแล้วแกใจดีมากๆณัฐกรบอกอย่างอารมณ์ดียกแขนขึ้นโอบเอวหญิงสาวร่างเล็กเหมือนจะปกป้องแต่ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นแม้แต่น้อยเพราะด้วยสายตาคมดุนั้นยังคงจับจ้องเธอนิ่งไม่วางตาและเมื่อถูกจับจ้องมือของพลอยใสก็ยิ่งยึดแขนของณัฐกรเอาไว้แน่นพร้อมพยายามเบียดร่างตัวเองชิดกับณัฐกรมากขึ้นเหมือนต้องการการปกป้องด้วยเช่นกันแต่การกระทำของเธอกลับทำให้ญาติผู้ใหญ่ของคนรักไม่พอใจนัก ขอโทษที เข้าไปกันได้แล้วพ่อแม่เขารอพวกเราอยู่ พฤกษ์พูด ก่อนจะเดินนำเข้าไปในห้องอาหาร แผ่นหลังกว้างและท่วงท่าการเดิน ที่ดูสง่าของเขาทำให้พลอยใสรู้สึกว่าตัวเองเล็กลงทุกขณะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อพลอยใสค่ะ ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้ทุกท่านต้องรอ ทันทีที่ณัฐกรแนะนำบุพการีของเขา พลอยใสที่ไม่รอช้า ทำทีมือไม้อ่อนทักทายทั้งสองอย่างอ่อนหวาน หวังเพียงจะสร้างความประทับใจให้ครอบครัวของรุ่นพี่ ให้ท่านประทับใจ ให้ครอบครัวของรุ่นพี่ของเธอและไม่ต้องมีภารกิจอะไรแบบนี้อีก ไม่หรอกหนู ลุงกับป้าเสียอีกที่รีบมาก่อน เราตื่นเต้นกันมากไปหน่อย นั่งลงก่อนนะจ๊ะ นีรการ หรือคุณแม่ที่ยังดูสาวและสวยของณัฐกรส่งยิ้มให้หญิงสาวอย่างอ่อนโยน ก่อนจะผายมือไปยังเก้าอี้ที่ว่างอยู่ ใช่ ตอนที่เจ้านัทบอกว่ามีคนที่อยากให้พวกเรารู้จักที่คบหากันมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย พวกเราก็เลยตื่นเต้นกันใหญ่ ปีนี้เจ้านัทก็จะ25แล้ว ตอนพ่ออายุเท่ามัน พ่อก็แต่งงานแต่งการแล้วนะ พจน์ ผู้บริหารสูงสุดของบริษัทชื่อดังที่พลอยใสเคยเห็นหน้าตามสื่อตอบ พร้อมยิ้มร่าให้กับหญิงสาว ไม่คิดว่าแฟนของตานัทจะเป็นสาวน้อย แสนสวยขนาดนี้ น่ายินดีนะ เห็นอย่างนี้แม่ก็เบาใจขึ้นเยอะ น้ำเสียงเจือแวว หวานและอ่อนโยนของนีรการทำให้แก้มนวลของพลอยใสกลายเป็นสีระเรื่อเมื่อถูกชมต่อหน้า ขอบคุณค่ะ ทุกคนมาพร้อมกันครบแล้ว งั้นผมให้เขาเอาอาหารมาเสิร์ฟเลยนะครับ เสียงทุ้มต่ำจากคนที่นั่งข้างๆเธอถามขึ้น เมื่อเห็นทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว การสนทนาแบบหวานอมขมกลืนของพลอยใสก็เริ่มอีกครั้ง บรรยากาศการรับประทานอาหารเรียกได้ว่าพยายามเป็นกันเองอย่างที่สุด ทว่าแต่ละคำถามที่บิดามารดาของณัฐกร ถามหญิงสาวนั้นทำให้พลอยใสไม่แน่ใจว่าเธอกำลังอยู่ใน ขั้นตอนการทำความรู้จักหรือสอบประวัติตระกูลเพื่อทำภารกิจระดับชาติอยู่หรือไม่ คุณพ่อคุณแม่ของหนูทำงานอะไรจ๊ะ แล้ว นามสกุลของหนูเนี่ย เป็นนามสกุลของตระกูลเก่าแก่หรือเปล่า ถ้าใช่ หนูอยู่สายไหนกันละจ๊ะ แม่ครับ แม่ครับ ใจเย็นๆ เดี๋ยวพลอยเขาตั้งตัวไม่ทัน ณัฐกรรับรู้ถึงความอึดอัดใจของหญิงสาว จึงท้วงมารดาอีกครั้ง แต่ทว่าพลอยใสไม่ได้คิดขุ่นเคืองใจ เพราะเข้าใจในความรู้สึกของบิดามารดาของณัฐกร จึงยิ้มให้และตอบผู้อาวุโสตามตรง คุณพ่อของหนูเป็นทหารค่ะ อยู่ที่จังหวัดทางเหนือ แม่เป็นครูเหมือนกันอยู่ที่จังหวัดเดียวกันค่ะ บรรพบุรุษของหนูรับราชการ มา 4-5 รุ่นแล้วค่ะ แต่รุ่นของหนูไม่มีผู้ชายเลยค่ะ เธอตอบด้วยรอยยิ้มที่ไม่ได้แสดงถึงความกระอักกระอ่วนใจเลย คำถามมากมายที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวถูกป้อนเข้ามาเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นสุดการรับประทานอาหาร น่าเสียดายนะที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงธุรกิจ ถึงคราวที่เจ้าสัวพจน์ บิดาของ ณัฐกร ออกความเห็นบ้างโดยที่นิรการก็เห็นด้วย พ่อแม่ของณัฐกร ซักถามเรื่องความรู้รอบตัวต่างๆ โดยที่ส่วนใหญ่มักจะเน้นไปที่การตลาด การธุรกิจเป็นส่วนใหญ่ หญิงสาวตอบได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ในความเห็นส่วนตัวของเธอจะออกแนวนิยมแบบพอเพียงมากกว่า ยินดีที่ได้คุยกันนะ โอกาสแบบนี้มีไม่ง่ายเลย เสียงนุ่มของนิรการทำให้พลอยใสรู้สึกโล่งใจที่เธอสามารถผ่านช่วงเวลาสำคัญครั้งนี้ไปได้ ขอบคุณมากนะคะ พลอยใสยิ้มหวาน ตอบ พร้อมลุกขึ้นเมื่อสิ้นสุดการรับประทานอาหารที่กดดันที่สุดในชีวิต โชคดีนะหนู ร่างบางยิ้มหวานรับ ก่อนจะเดินไปส่งผู้อาวุโสทั้งสองที่หน้าโรงแรม โดยมีรถคันใหญ่มาจอดรอรับอยู่ก่อนแล้ว ทว่าหน้าที่คนรักของณัฐกร ยังไม่จบลง เพราะยังเหลือญาติผู้ใหญ่อีกคนหนึ่ง นายจะไปส่งพลอยใสเลยใช่ไหมนัท เสียงทุ้มต่ำของคนที่เงียบมาตลอด ดังขึ้น พลอยใสคิดว่าผู้ชายร่างสูง ที่หน้านิ่งๆแต่ดวงตารังสีบางอย่าง ที่เขาส่งออกมานั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัด และหวาดหวั่นมากกว่าคำถามของพ่อแม่ของณัฐกรเสียอีก เมื่อเขาหันมามองเธอ กับคนรักตรงๆ หญิงสาว จึงครั่นเนื้อครั่นตัวขึ้นมาทันที ครับ และอาพึกจะไปไหนต่อหรือเปล่า ณัฐกรถามอาของเขา ทว่าพฤกษ์ยังไม่ทันจะพูดอะไร พลอยใสกลับพูดแทรกขึ้นมาเสียก่อน พี่ณัฐคะ พลอยขอตัวสักครู่นะคะ แม้รู้ว่าอาจจะเสียมารยาท แต่เธอคิดว่าตัวเองเป็นคนนอก ควรให้อาหลานทั้งสองพูดคุยกันโดยไม่มีเธออยู่ ด้วยมากกว่า เมื่อได้พ้นจากรังสีร้อนแรงของพฤกษ์แล้ว พลอยใสจึงรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอีกครั้ง แรงกดดัน ความเครียดจากการแสดงละครให้สมบทบาทนั้นทำให้เธอสูญเสียพลังชีวิตไปไม่น้อย หญิงสาวรีบจัดการธุระส่วนตัว เธอรีบเติมแป้ง เติมลิปสติกเพื่อเรียกความมั่นใจบนใบหน้าอีกครั้ง แต่ทว่ายังไม่ทันจะเสร็จ โทรศัพท์มือถือที่เธอตั้งไว้ มันก็เรียกสายดังขึ้น ว่าไงเจ้ เดี๋ยวออกไปแล้ว หญิงสาวรีบบอกทันทีที่เห็นเบอร์ และผู้โทรมาจึงรีบกดรับ ท้องเสียหรือไงยะ หรือของแพงมันทำผิด น้ำเสียงระรื่นที่เย้าหยอกผ่านโทรศัพท์ทำให้พลอยสายกรอกตา แม้จะรู้ว่าปลายสายไม่เห็นก็เถอะ อารมณ์ดีเชียวนะเจ้ อาพึกของเจ้กดดันน้องจะแย่ ยังอารมณ์ดีอยู่ได้ ไม่ต้องเร่งหรอกอย่า เดี๋ยวคุณน้องจะออกไปแล้ว เจ้ ไปที่จอดรถแล้วหรือไง ถึงได้จีบปากจีบคอได้เนี่ย อะไรยะ อาพึกเขาชอบหล่อนออก ถ้าไม่พอใจนะ ป่านนี้อาของฉันคงพูดอะไรให้หล่อนหน้าม้านไปแล้วแหละ มีแต่พ่อกับแม่ฉันเท่านั้นแหละที่ยังตั้งแง่กับหล่อน อย่าคิดมากก็แล้วกัน เออ ที่โทรมาเนี่ยก็จะเร่งให้หล่อนรีบๆ เพราะอาพึกเขารออยู่ พลอยสายอ้าปากค้าง ฮะ เธองงเต็ก เมื่อกี้สามีฉันโทรมา ฉันก็เลยต้องรีบกลับออกไปฉลองความสำเร็จเสียหน่อย ตอนนี้ฉันออกจากโรงแรมมาแล้ว หล่อนไม่ต้องเป็นห่วงนะ ฉันฝากให้อาพึกไปส่งหล่อนแล้วนะจ๊ะ บาย หา อะไรนะเจ้ เดี๋ยวสิ เจ้ เฮ้ย ทำไมถึงทำงี้เนี่ย พลอยสายพยายามเรียกคนปลายสายก่อนจะพยายามโทรกลับไปหาแต่ณัฐกรกลับปิดเครื่องหนีไปเสียแล้ว ยายเจนัทอะไรกันเนี่ยพอเสร็จศึกหล่อนก็คิดจะฆ่าขุนศึกอย่างฉันเลยหรือไง อาพึกของแกไม่ทำฉันขาดใจตายไปก่อนหรือเนี่ย พลอยใสได้แต่บ่นกับตัวเอง ที่สะท้อนอยู่ในกระจกก่อนจะสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกับการออกไปเผชิญหน้ากับพลึกจอมโหด เขาเป็นผู้ชายที่เธอคิดใคร่ครวญดีแล้วว่าไม่ควรเข้าใกล้ที่สุดในโลก จบแล้วนะคะ เมียบำเรอสัญญาสวาท ชื่อน่ากลัวใช่ไหมล่ะ ติดตามตอนต่อไป ไม่สปอยเยอะ แต่ คร่าวๆแล้วก็ แค่คิดว่าตัวเองคิดว่ามันจะสนุกแต่ไม่รู้เพื่อนๆจะสนุกด้วยหรือเปล่าก็ติดตามกันก็แล้วกันเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังฝากด้วยนะคะกับนิยายเรื่องใหม่ของตาเนาะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะ ก็ชื่อมันออกจะล่อแหลมเนาะตาก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงในวันที่30ตอนเที่ยงหรือเปล่าเนาะก็ลองเดาๆกันดูใครที่ถามหาพระเอกนะตาหารูปไม่ทัน เอารูปดอกไม้ไปดูเล่นก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ช่วยเรื่องรายได้ของตานะคะก็ มันมีอยู่แค่นี้แหละเพราะว่าคุณก็แค่เสียค่าอินเทอร์เน็ตมาดูตาใช่ไหมตาก็ขอแลกกันเนาะเพราะว่าตาก็ จะเขียนได้เนาะ ก็คุณก็ช่วยตาบ้างก็แล้วกันเนาะเพราะว่าตาก็ยังมีหนี้สินนะคะแล้วก็อย่างที่รู้เนาะตอนนี้ตากำลังทำบ้านยุ่งวุ่นวายมากเลยตาก็เลยต้องมาอ่านตอนกลางคืนเนาะ ก็กลางวันก็ไม่ได้นอนกลางคืนก็นอนน้อยขอบคุณก็ล่วงหน้าไว้ก่อนละกันนะคะที่ช่วยเหลือตาแล้วก็ขอให้ร่ำรวยนะคะมีคนช่วยเหลือคุณบ้างยามที่คุณขัดสนเนาะ ขอบคุณไว้ก่อนเลยค่ะถ้าชอบคลิปของตานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปสำหรับเพื่อนใหม่กิ๊กๆเลยถ้าอยากฟังนะคะว่า อยากฟังวิดีโอแนะนำตัวก็ฟังต่อได้หลังจากตอนนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ มาทำความรู้จักกับตา Anutta Story นะคะตา Anutta คือนามปากกาของตานะคะตาไม่มีแอดมินนะคะตาทำ ช่องนี้ด้วยตาเองนะในตัวของตาเองนะคะตามี1สมองนะคะมี2มือมีปากกาและกระดาษนะคะเสียงพากย์และโทรศัพท์1เครื่องนะคะตามีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตาไม่เก่งพอเหมือนช่องใหญ่ๆนะคะ ตาก็ทำไปเท่าที่จะทำได้นะคะ ตาใช้เวลาทำงาน หลังจากเลิกทำงานประจำมาเขียนนิยายนะคะ ใน1วันตาอาจจะลงถึง 1-3 ตอนนะคะ ก็ฝากผลงานของตาด้วยค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะคะ แล้วก็อยากคอมเมนต์มาคุยอะไรกับตาก็สามารถคุยได้นะคะ ในช่องของคอมเมนต์นะคะ แต่ช่วยรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ ทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ก่อนจะว่าอะไร กรุณามีสติในการคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปในช่องของตานะคะ ช่องของตาอยู่ใต้สัญลักษณ์ของไลค์นะคะ สัญลักษณ์ไลค์นะคะ เข้าไปในนั้นนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist เลยค่ะ คุณอยากฟังนิยายเรื่องไหนคุณก็เลือกใน playlist ในช่องที่ตามีอยู่นะคะ เลือกแล้วกดตอนที่1หรือลูกศรมันจะรันให้คุณ ไปเรื่อยๆนะคะ ยกเว้นตอนล่าสุดที่ตาลงไปนะคะ เรื่องล่าสุดที่ตากำลังลงมา ดูได้จากในช่องของวิดีโอนะคะ คุณจะรู้ว่า อันนี้คือตอนล่าสุดมันจะอยู่บนสุดนะคะ ของช่องเนอะ เรื่องที่ตายังเขียนไม่จบ ตาไม่สามารถตอบได้นะคะว่าตาจะเขียนได้กี่ตอน นะคะ เพราะว่าตาเขียนวันต่อวันค่ะ ตาเรียบเรียงวันต่อวัน ตามีพล็อตเรื่องเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตายังตอบไม่ได้นะคะว่ามีกี่ตอน เพราะฉะนั้นแล้ว มันจะจบตอนไหนตาจะแจ้งในชุมชน ชุมชนอยู่ที่ไหนก็อยู่ในช่องของตานั่นแหละค่ะ คุณสามารถดูได้ในนั้นเลยนะคะ และเราก็จะได้ทำความรู้จักกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ใน Facebook ให้ตาบ้างก็ได้ ช่วยเหลือรายได้ตาบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าตายังมีหนี้สินเนาะ ตาทำงานค่ะ อยากให้พ่อกับแม่ได้พักค่ะ ตาก็เลยหารายได้พิเศษ จากการเขียนนิยายและลงใน YouTube ตาลงให้คุณฟรีๆนะคะ ไม่เสียค่าอะไรเลยนอกจากค่าไฟจากแบตเตอรี่และ ค่าอินเทอร์เน็ตที่คุณต้องจ่ายเท่านั้นเองค่ะ เป็นตามนี้ละเนอะ เพราะฉะนั้นรบกวนคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะ หากคุณอยากถามอะไรก็ถามได้นะคะ ถ้าตาตอบได้ตาจะเข้าไปตอบนะคะ ถ้าตอบไม่ได้ตาจะกดหัวใจให้เนาะ เพราะบางครั้งตาก็ไม่มีเวลาค่ะ แม้แต่เวลานอนบางครั้งตาก็ยังไม่มีเวลานะคะ ยังไงก็แล้วแต่ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ สำหรับท่านที่ช่วยเรื่องรายได้ของตาเนาะ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้มีบุญมีบารมีนะคะ แล้วก็มีคนช่วยเหลือคุณบ้าง ยามที่คุณขัดสนนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ แล้วก็ หากผู้ที่เข้ามาติดตามในแต่ละวันนะคะ ที่ชอบนิยายของตานะคะ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนสุดท้ายเลยนะคะ รบกวนดูแลสุขภาพของคุณด้วย นะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ